แฟนคลับจับผิดกองทัพพีคกับนางเอกคู่จิ้น ชักจะยังไงยังไงซะแล้วสำหรับคู่ของกองทัพพีคและมิ้นท์รัญชน์รวี พระนางดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสร หลังมีคลิปโมเมนต์ทำแฟนๆและ shipper เรือแล่นกันเกลื่อนติ๊กต็อกเหตุช่วงหนึ่งในงานแจกลายเซ็นปฏิทินช่องสามที่ทั้งคู่นั่งข้างๆกัน มีตอนที่ต้องไปยืนส่งปฏิทินให้แฟนๆที่รอต่อคิวรอรับด้านล่างเวที แต่สาวมิ้นนั้นสวมกระโปรงผ่าหน้าค่อนข้างสูง งานนี้แฟนๆ shipper เลยได้เห็น พีคหน้าตึงคอยเอามือจับกระโปรง บังกระโปรงให้มิ้นวุ่น ออกอาการชัดว่าทั้งห่วงทั้งห่วงเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ชาวเน็ตบอกดูอากัปกิริยาแล้ว ได้กลิ่นแปลกๆ มีความ feel แฟนสุดๆ แฟนแหละเชื่อสิ และชัดเจนเป็นต้น แฟนแหละเชื่อสิ และชัดเจนเป็นต้นค่ะ